สวัสดีครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีนะครับ ที่มีการโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลนะครับ ในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ มีผลกระทบต่อชาวราศีตุลนะครับ หนึ่ง ปี โดยดาวพฤหัสนะครับ จะมีการโคจรยกย้ายราศีที่มีผลกระทบต่อทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะครับ แต่จะมีอิทธิพลในเรื่องของดาวพฤหัสในการโคจรครั้งนี้ หนึ่ง ปีนะครับ ดาวพฤหัสบดีมีการยกย้ายราศีครั้งนี้ เข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งทางโหราศาสตร์นะครับ ก็ได้ตำแหน่งก็คือเทวีโชคนั่นเอง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นตำแหน่งเรือนภพที่หนึ่งนะครับ เรียกว่าทับลัคนา ได้ตำแหน่งเพิ่มอีกหนึ่งอัดสองตำแหน่งเลยนะครับ ก็คือเป็นโกมุตเกณฑ์และก็องค์เกณฑ์ดาราราศีนะครับ ซึ่งจะส่งผลอำนวยโชคอำนวยชัยมากๆนะครับสำหรับชาวราศีตุลครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นผลที่ดีในรอบ สิบสอง ปีนะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรทับลัคนาของตัวคุณเอง มีลาภผลในสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนี้หมายถึงศีลธรรมจรรยานะครับ หรือว่าหมายถึงสติปัญญา หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนกับตัวคุณนะครับ ก็ชาวราศีตุลนะครับ มีพฤหัสบดีจอมเทพนั้นทับกับลัคนาของตัวคุณเองนั้น นานหนึ่งปี มีตำแหน่งก็เป็นเทวีโชคด้วยนะครับ ส่งผลให้เกิดสิ่งที่ดีงามตามมาด้วยนะครับ พฤหัสบดีมาจากเรือนภพสาชะนะครับ แล้วก็ภพอริด้วย ก็เป็นทุสถานะหนึ่งเรือนนะครับ ก็ในเรื่องของดาวพฤหัสที่มาครั้งนี้ ก็จะส่งผลให้ชาวราศีตุลนั้นมีสังคมใหม่ๆนะครับ ได้รับการช่วยเหลือ การสนับสนุน การอุปถัมภ์นะครับ ในเรื่องของการยอมรับสิ่งต่างๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หรือสังคม มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางใกล้ๆนะครับ บ่อยขึ้น ไปมาหาสู่กับคนรอบตัวมากขึ้น มีการเจรจาการติดต่อ การสื่อสารนะครับ รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ กับญาติพี่น้องไปมาหาสู่กันมากขึ้น ได้รับการช่วยเหลือจากญาติพี่น้องมากขึ้นนะครับ แต่ดาวพฤหัสบดีนี้ในการมาครั้งนี้นะครับ มีสิ่งที่ดีงามแล้ว แต่ก็นำมาซึ่งความอริด้วยนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรแบบเขาเรียกว่ามาจากเรือนอริด้วยหนึ่งเรือน จึงทำให้ต้องแบกรับในเรื่องสิ่งต่างๆก่อนนะครับ ในเรื่องของสังคมด้วย มีการแก้ไขปัญหาต่างๆด้วย หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาที่ต้องสะสางค้างคาด้วยเช่นกันนะครับ แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน มีคนคอยคิด คอยแก้ปัญหาช่วยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สำหรับชาวราศีตุลเหนื่อยหนักหน่อย แต่มีผลที่ดีนะครับ มีลาภมีผลที่ดีนั่นเอง ก็จะช่วยให้ชาวราศีตุลนั้นคิดสิ่งใดก็จะค่อนข้างทำและมุ่งหวังสิ่งผลประโยชน์นั้นได้ดีเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ